สวัสดีครับผม สวัสดีชาว Harry Potter Magic Awakened กันทุกคนนะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำ deck นะครับผมซึ่ง deck ที่ผมจะมาแนะนำนี้ก็คือเป็น deck เบราติกนั่นเองสำหรับ deck เบราติกนี้ก็จะเป็น line-up ที่ผมเอาไว้ใช้แข่งนั่นเองนะครับในโหมดอ่าดูโอนั่นเองนะครับหรือว่าอ่าโหมดที่แบบไปเป็นทีมทีม สอง คนนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งแค่ในโหมดดูโอนะครับในโหมดธรรมดาในโหมดโซโล่เนี่ย deck นี้ก็ยังทรงประสิทธิภาพทรงความแข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับ deck ของเจ้าเบลติกคือเอาจริงๆมันเป็น deck ที่หลายๆคนไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันสู้ได้แทบจะหมดทุก deck เลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกิดผมแพ้ผมก็จะแพ้แบบ mage อะไรพวกนี้นะเออถ้าเกิดเราบริหารค่าร่ายไม่ดี บางทีเราอาจจะแพ้เบลติกด้วยกันเองนะครับผมแต่ว่าเอาจริงมันแทบจะไม่ค่อยแพ้ deck ไหนเลยนะในความรู้สึกผมอะมันเป็น deck ที่เราใช้ไต่ rank ได้มันมากๆครับไต่ rank ได้แบบง่ายอะซึ่งใน season ที่แล้วเนี่ยผมก็ใช้ deck นี่แหละปั่นจนแบบว่าเป็น rank หมื่นกว่าเลยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นไปมากกว่าหมื่นได้เพราะว่าบางทีอะเราเจอคนที่เขามาจาก soft launch นะครับเขาเล่นมาก่อนนะมันทำให้แบบเราบางทีเราขึ้นไปไม่ไหวจริงๆนะครับโอเค มาดู deck ของเรากันบ้างนะครับว่าเราเนี่ยใช้การ์ดอะไรบ้างนะครับสำหรับใบแรกก็เป็นนักเต้นสายย่อ <laughs> การ์ดปูนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราใช้การ์ดนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่เสีย move นะครับเวลาที่เราเดินไปเดินมาแล้วเราก็แบบสามารถหลบ skill ได้ด้วย เราสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับแล้วตอนที่เรา move ไป move มาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปูขึ้นมานะครับปูขึ้นมาอีก สี่ ตัวนะครับแต่ละตัวก็จะมีเลือดของมันด้วยนะครับผมหลังจากที่เราเต้นเสร็จเนี่ยมันก็จะบวก movement speed ในการวิ่งของเราอีกแป๊บหนึ่งด้วยนะครับเรียกว่าใบนี้เนี่ยมันใช้ combo นะครับมันใช้ combo กับใบนี้ครับผมสำหรับใบนี้ก็คือ Bludger นะครับหรือว่าบางคนจะชอบเรียกว่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าเบสบอลนะฮะก็คือถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องเสีย move เดินไปเดินมาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ combo กับปูเนี่ยเรียกได้ว่าใช้แบบเข้ากันดีเข้ากันดีนะฮะเข้าเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย แล้วก็ใบต่อมาครับเรียกได้ว่าเป็นใบแบกของ deck เราเลยนะครับใบนี้เอาไว้แบกครับถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าท่าไม่ดีเนี่ยเรามีใบนี้มายืนค้ำบอร์ดครับเราต่อกรกับหลายๆ deck ได้เพราะใบนี้เลยนะเพราะว่าใบนี้มันเป็นใบที่เลือดค่อนข้างเยอะเนาะเนี่ยเลือดแบบหกร้อยห้าเนี่ยแล้วมี สอง ตัวด้วยโอ้โหแล้วตอนที่แบบ summon มาตอนแรกๆเห็นไหม damage ที่เราจะได้รับเนี่ยโอ้โหมันแบบป้องกันอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นใบที่จริงๆ ตอนนี้ก็ยัง meta อยู่นะครับผมจะสังเกตได้ว่าใบนี้ผมจะปั้นมาแบบเวล สิบหก เลยนะแล้วก็ Echo ผมบวกอีก สอง เรียกได้ว่าโหดมากๆครับแล้วก็ใบต่อไปนะครับคาถาเสกอากาศนะครับคาถาเมฆนั่นเองสำหรับใบนี้เนี่ยเรากดดันให้เขาเดินไปเดินมาได้นะเพราะว่าใบนี้เนี่ยมันจะ move ตามแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตอ่ะเออมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแบบกดดันอ่ะต้องเสีย move เดินไปเดินมาทำให้เขาแบบรำคาญได้นะฮะแล้วก็มันใช้ปั๊ม passive ของเจ้าเบรติกได้ดีมากๆนะครับใบนี้ใบต่อไปนะครับผมก็คือปีศาจว่าในเรื่องของปีศาจ ก็คือไอ้ Monster Book นั่นเองนะครับใบนี้ก็ใช้กดดันอ่าถ้าเกิดเวลาเขาวางระเบิดไว้แนวหลังเนี่ยเราใช้ใบนี้ไปกัดได้นะครับหรือว่าส่งไปกัดคนเลยก็ได้เนาะใบนี้ก็เป็นใบกดดันที่ใบหนึ่งที่ดีมากๆนะครับใบต่อมาครับระเบิดครับผมระเบิดนี่ combo กันได้กับหนังสือนะครับเวลาที่เราปล่อยหนังสือไปใช่ไหมเราก็วางระเบิดไว้ข้างหลังได้นะครับแล้วไอ้ระเบิดเนี่ยมันจะโยนระเบิดไปแปะที่หัวนะครับแล้วถ้าเกิด monster ของเราเนี่ยมันไปใกล้อีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะระเบิดตุ้มตามใส่เลยนะฮะแล้วก็ทำ damage เป็น เอ โอ อี ด้วยนะทำเป็นเล่นไปใบนี้ถือว่าแรงพอสมควรนะครับใบต่อมานะครับคาถาพองลมนะครับผมใบนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ skill อยู่เราสามารถโยนไปนะฮะเพื่อให้เขาแบบตัวอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ cancel การไล่ skill ของเขาได้ด้วยนะครับเนี่ยเอาไว้ combo ได้ด้วยนะแล้วก็ในภาพเนี่ยเขาจะ combo กับ Whiz Bang ใช่ไหมแต่ว่าไม่ครับเราจะ combo กับใบนี้ครับผม Off c u r u s นั่นเองนะครับเป็นใบ combo ที่โหดมากๆครับใบนี้ก็คือเราจะกระโดดไปแล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้างนะให้อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าตอนที่เรา warp กลับมาเนี่ยตัวเราจะติดสถานะนะครับสีแดงๆอยู่ก็คือเราจะโดน damage แรงขึ้นนะก็เรียกได้ว่าแต่ใช้ใบนี้เนี่ยต้องระวังดีๆแต่ว่าความพิเศษของเจ้า Off c u l u s เนี่ยถ้าเกิดเรามาใช้ combo กับเบลติกความพิเศษของมันอยู่ตรงที่เวลาที่เรากระโดดไปปุ๊บแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกจเราเต็มพอดีเนี่ยเราจะสามารถไปเสิร์ฟผู้เสพความตายให้อีกฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยงงปะไปเสิร์ฟผู้เสพความตายอีกฝั่งหนึ่งนะฮะในฝั่งของเขาอ่ะโดยที่ผู้เสพของเราไม่ต้องมันเดินไปค่อยๆเดินไปบางทีอาจจะตายก่อนเนาะเออเราสามารถใช้ออฟฟูลัสเนี่ยไปเสิร์ฟถึงที่ได้เลยก็เป็นใบที่โหดมากๆใบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำ damage สูงด้วยแล้วก็มาดู companion นะครับหรือว่าคู่หูผู้ช่วยของเรานะครับใบแรกเนี่ยผมจะเอาไอวี่วอลลิงตันไปก่อนนะครับใบนี้ก็คือเราสามารถลบล้าง monster อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับเวลาที่เขาอัญเชิญตัวอะไรแบบใหญ่ๆมาเนี่ยเราแบบเคลียร์ไม่ไหวเราใช้ใบนี้ช่วยเคลียร์ได้ช่วงกลางเกมเรามีรอนนะครับรอนใบที่สองเราไว้แก้เกมได้นะครับเอาไว้รวบเนาะใบสุดท้ายครับผมช่วง late game มาบางทีเราแบบอ่า monster อีกฝั่งหนึ่งมันเยอะจริงๆเต็มบอร์ดไปหมดเราเคลียร์ไม่ไหวเราใช้แมกกานาเกาได้นะครับเอามาแล้วก็ hex อีกฝั่งหนึ่งให้กลายเป็นกบเป็นเขียดเป็นไก่หมดเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เวลาที่เขาโดน hex อยู่เนี่ยเขาจะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ใช้เคลียร์บอร์ดใช้ช่วงท้ายเกมหรือว่ากลางเกมได้ดีมากๆนะครับใบนี้โอเค จะโหดแค่ไหนเบลลาทิกส์เดี๋ยวผมไปเล่นให้น้องๆดูกันเลยดีกว่าใน rank นะครับ ตอนนี้ rank ของเราก็ใกล้ หมื่น ละ ใกล้ถึงก้าวเข้าสู่เจอพวกระดับปีศาจละ <laughs> แต่จริงๆก็เจอแล้วนะ ช่วงนี้ก็เจอแล้วนะ โอเค ไปลุยกันเลย โอเคครับผมรอบนี้เราเจอคนไทยด้วยกันนะฮะ โอ้โห เลือด ห้าพันหนึ่ง มาพี่แกก็เล่นโหดเลยไง
Let's make this short and sweet.
โอเค เรา cancel ไปก่อนเนาะใช้สกง skill นะครับผม อ่าเล่นยังไงดีวะเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยว่ะน้องผมจะเล่นยังไงดี โอเค สวยครับ cancel skill ไปก่อนนะ โอเคเราก็ combo คืนบ้าง
That was not like me at all.
เรา combo เขาคืนบ้าง เอาปักโน โอ้เลือดห้าพัน เอาไงดีเจ ขอไอเดียครับน้องๆ พี่เจขอไอเดียในการสู้กับเขาหน่อยเฮ้ยสวยหลบ skill ได้ดีเจไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> จะเดินมาใช้ skill แต่กลายเป็นว่าหลบ skill ได้เสยเลยครับผมโอเคครับมายืนหน้าเน็ตเลย ยืนหน้าเน็ตเลย ยืนหน้าเน็ตเลยโอ้แรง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 ใบนี้ประมาทไม่ได้เด้อใบนี้ประมาทไม่ได้เด้อ โอเคครับ skill ไปเลยครับเอาผู้เสพความตายไปเสิร์ฟเลยครับถึงที่ โอเค โอเค อย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับน้อง อย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับ โอเค skill cancel ไปก่อน ไม่ค่อยดี แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ผู้เสพเวลสิบห้าครับผมแสดงว่าการ์ดเขาเวลเยอะมากอะเนี่ยทำเป็นเล่นน้องๆ โอเค ผมว่าผมน่าจะพอไหวอยู่นะผมว่ามีภาพอยู่นะฮะ มีภาพอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีภาพเลย โอเค โกเลมไปก่อนนะครับโกเลมเอาไว้ค้ำบอร์ดครับตัวนี้ตัวแบกของเราฮะ แล้วเราก็ระเบิดครับผมโอ้โห แรงมากลูกพี่ทีเดียวแตกเลย โอเคสวย งี้สวยเลยครับผมงี้สวยเลยครับผม skill ครับผมเอาดิเอาดิโดนโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แรงมากแรงมากเลยครับผม โอเค สวย ผมว่าเราเราได้นะน้องๆ ผมว่าเราได้นะรอบเนี้ย ไม่แย่นะ โอเค โกเลมมาก่อน เลือดเขาเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าผมก็เป็นสองรองจากเขาหรอกจริงๆเอาดี สักจังหวะนี้แหละจังหวะพี่เกมจังหวะพี่เกม โอเค อ้าว ติดประมาทไงเขาติดประมาทไงเราเรียบร้อยครับผมเขาติดประมาทผมไง โอเคอุ้ยถึงเลือดเราจะน้อยกว่าเขาประมาณสี่ห้าร้อยแต่ว่าเอาวะจะบอกว่าผมไม่เก่งกว่าเขามันก็ใช่นะมันก็ใช่เรื่องนะเดี๋ยวจะโดนเขาด่าเอานะครับผมโอ้โห โดนผมโดนไอเนี่ยคอนฟิงโก้ทีเดียว golem ผมแตกเลยครับ golem เวลสิบแปดโอ้โหโหดมากครับคนนี้เลโอการ์ดเขาคือแบบผู้เสพความตายเขาเวลสิบห้าโหดมากแต่ว่าเราชนะได้ยังไงวะเนี่ยบางทีก็งงตัวเองนะครับ <laughs> แต่ deck ที่ผมใช้มันโหดจริงนะโหดจริงโหดจริงโอเคอีกสักเกมนะครับผมสำหรับ เบลลาทริกซ์ ว้าวเจอคนเกาหลีครับรอบนี้ เก้าพันสี่ร้อย แต่คนที่ผมเจอคนไทยคนเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าแต้มเขาหมื่นกว่าเลยนะไม่ธรรมดา คือแบบแต้มเรา เก้าพัน แต่เราไปเจอแบบเป็นหมื่นซะแล้วไงโอเคเขาเล่นเบลลาทริกซ์ไหมผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นเป็นไฮกริดนะครับดูจากทรงแล้วเดี๋ยวผมรอก่อนครับใจเย็น ใจเย็นไม่เย็นแล้วครับผม ไม่เย็นแล้วครับผม โอเคเขามุดหมอกใช่ไหมเราก็ส่งหนังสือเข้าไปครับส่งหนังสือเข้าไปเปิดหมอกครับ โอเค สวย เอางี้ตามแผน
I've only
ตามแผนของเราครับผมเราก็ใช้ไอวี่ของเรานะครับลบล้างทิ้งออกไป โอเค ทีนี้ก็บอร์ดมาน่าจะเป็นของผมแล้วมั้งอ่าโอเคเขาอัญเชิญตัวใหญ่ออกมาแล้วครับเป็นโกเลมเนาะ จากนั้นเราก็อัญเชิญโกเลมมาสู้ครับโกเลมเขาเวลสิบหกโกเลมเราเวลสิบแปดแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นไฮกริดนะครับโกเลมเขาจะโหดกว่าเราอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง เราอาศัยเวลเวลเยอะกว่าโอ้ยเขาใช้ไฟเคลียร์เลยเว้ยเฮ้ยเขาใช้ไฟเคลียร์เลยเว้ยเฮ้ย โอเค ฉะนั้นเนี่ยผม skill แบบคุ้มๆโดนทีสองไปเลยผมยืนค้ำหน้าเน็ตเลยนะผมไม่สนนะเพราะว่าการที่เขาให้เราตีเนี่ยมันทำให้หลอดสีม่วงข้างใต้นี้เราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทำให้ stack เราเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ผู้เสพผู้เสพเอาไปเสิร์ฟใกล้ๆไปเลยครับผม โอเคเฮ้ยเขาแลกเลยเหรอเขาไหวปะเนี่ยเขาโยนยัง โยนยังโยนยังดูทรงดูทรงโยนแล้ว <laughs> ดูทรงแบบไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไม่เอาแล้วโอเคเกมนี้เราชิลเลยฮะผมไม่ได้แก้กงแก้เกมอะไรเลยฮะ สวยจบไปที่ด้วยความสวยงามครับโอ้โหแต่ว่าคนนี้เขาโยนนะเด็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแถมให้อีกสักเกมหนึ่งดีกว่านะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันมีกิจกรรมนี่ว่ะเฮ้ยขอขอไอ้ออคูลัสขอออคูลัสอีกอีกใบเดียวผมก็จะสามารถอัพเวลต่อไปได้แล้วออคูลัสสาธุออคูลัสการ์ดสีเขียวๆการ์ดสีเขียวๆและและ โอเค โอ้ย ดวงอะเนาะ ดวงมันไม่เคยจะดีเลยอะเนาะ โอเคครับรอบนี้เจอคนเกาหลีนะฮะเจอคนเกาหลีเหมือนเดิม เอ้ยอยู่บ้านเขียวด้วยดูการแต่งตัวบ้านเขียว บ้านเขียวเสียวสวัสด ปรมาจารย์โอ้ การ์ดเขาก็เวลสิบห้าสิบสามอยู่นะการ์ดเขาก็ใช่เวลจะน้อยๆโอ้ แต่เลือดผมเยอะกว่าเขาพอสมควรเลยเนี่ย ผมมาปุ๊บผมเต้นเลยไหมเต้นเลยไหมเจรอก่อนไหมเต้นไปเลยแล้วกันครับผมเรามา dance กันหน่อยไหมล่ะ เขาจะสู้ปะเนี่ยเอาเขาเสกงูออกมาครับงูเวลสิบหกว่ะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มอะไรเต็มบอร์ดไปหมดครับจังหวะนี้ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหมันโถมมาหนักเลยครับน้องๆมันโถมมาหนักเลย โอเคผม skill เคลียร์ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมมาข้างหน้าเลยดีกว่า ข้างหน้าเพื่อใช้ใบนี้ครับผมเอาโกเลมค้ำบอร์ดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ตีนกไปก่อนนะ มีพิกซี่ด้วยผม skill ครับผม ตีเบสบอล ตีเบสบอลไอ้เบสบอลเนี่ยใช้เคลียร์มอนได้นะครับ โอเค ถ้า late ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเสร็จเราแน่ครับผมบอกเลย โอเค วางระเบิดไว้ข้างหลังครับ วางระเบิดไว้ข้างหลัง เขายังไม่ใช้ Companion เลยเนี่ย เขากักเกิน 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 โอเค ฉะนั้นเราก็ยังไม่ใช้เหมือนกันครับ late ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาแย่นะผมบอกให้ เพราะว่าเราก็ late ไปเรื่อยๆเราจะมีผู้เสพที่แบบจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอเค สวยตามแผนครับ เอาดิ เขาจะยืนแลกกับเราเลยอ่าเขายอมลดอีโก้แล้วครับผม ผมก็ Companion คืน แล้วผมก็ skill ไปเลย ตีเบสบอล โอเค เราก็เต้นครับ เต้นเต้นไป dance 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 เต้นเต้น dance dance โอเค เขาปล่อย monster book มากัดไอวี่เราครับ ระเบิดข้างหลังเรา chill ทีนี้ระเบิดข้างหลังเรา chill เลย ยังไงเพื่อน ผม skill ใส่ไปเลยครับ เพื่อให้ตัวเล็กๆของเรามันกัดนะ ผู้เสพ phase สองเรามาแล้วครับผม เอาแล้วจังหวะนี้ผู้เสพ phase สองเรามาช็อตสองคนแบบเน้นๆ แล้วสายฟ้ากดดันอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห damage มหาศาลงานสร้างเกินที่อีกฝั่งหนึ่งจะต้านทานไหว นี่แหละครับ คือความโหดของเจ้าเบลทิกนะฮะ คือถ้าเกิดแบบมัน re-rank ใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดเราแบบกดแต่เบลทิกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวครับ ขึ้นหมื่น แต่จริงๆช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะ ผมรู้สึกว่าผมแบบก่อนหน้าเนี่ยผมเลี้ยงแต้มไว้ประมาณ แปดพันถึงเก้าพัน เพราะว่าช่วง แปดพัน เก้าพัน เนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำคอนเทนต์สนุกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเลยช่วง แปดพัน เก้าพัน ขึ้นไปแล้วเนี่ยขึ้นแต้มเป็นหมื่นไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอ้โหมันมัน overpower เกินไปอ่ะมัน โอ พี เกินผู้เล่นที่แบบหมื่นขึ้นไปอ่ะเราจะเจอแบบพวก soft launch ค่อนข้างเยอะอ่ะโอ้โหการ์ดแบบเวลยี่สิบทุกใบเนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆนะผมซีซั่นที่แล้วก็เป็นบทเรียนแล้วเนาะสำหรับซีซั่นนี้คลิปนี้ผมก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยยังอีกตั้ง ยี่สิบ วันนะฮะยังมีเวลาเล่นอีกตั้งนานนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้ผมลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ deck เบลทิกซ์วันนี้ก็ใครที่สนใจอยากไปเล่นตามก็ไปเล่นได้นะครับอันนี้เป็น deck ที่ผมใช้ไต่ rank จริงนะครับแล้วก็เอาไปใช้แข่งด้วยนะก็โหดมากครับผมแนะนำจริงๆนะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากไปเล่นก็จัดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน